안녕 안녕 ก็วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเอิร์ธจริงๆ หลังจากที่เมื่อวานเป็น pre birthday ของเรา วันนี้ก็เป็น birthday ของเราแล้ว ก็วันนี้ก็มี plan ที่จะทำหลายอย่างนะคะ แต่ว่าเราเปิดคลิปมาด้วยการแต่งหน้าออกจากบ้านกันดีกว่า เพราะว่า ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เข้าไปใน IG อ่ะทุกคนคือมีคนมาแฮปเยอะมาก คือแบบเพื่อนๆหรือพี่ที่รู้จักหรืออะไรเงี้ยแบบแฮปลง story อ่ะทุกคนแล้วแบบทุกคนทำน่ารักมากแล้วแบบรูปหลุดดิฉันตอนนี้คือว่อนเต็ม IG ไปหมดเลย ถ้าจะให้อยู่จนแต่งหน้าจบมันก็คงไม่จบอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนแต่งหน้าใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาในธีมใสๆเนาะแบบว่ามันเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเลย นี่นะคะ costume ของเราในวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าชุดนี้น่ารักเนาะก็ เห็นไหมมันเหมือนไม่ได้แต่งแต่จริงๆ คือแต่งนะ แต่ว่าสีในกล้องมันแบบเป็นแบบนี้ ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่เราจะไปกันต่อไปนี้ก็คือที่ไหน
วัด Rama IX
วัด Rama IX นั่นแหละค่ะทุกคนเราจะไปทำบุญกันเพื่อต้อนรับ วันเกิดปีที่ 15 ของเรา ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยดีกว่า แล้วนะคะเราก็ ไปทำบุญบวชสามเณรมานะคะ เป็นครั้งแรกที่เขียนชื่อตัวเองใส่นางสาวอะทุกคนนั่นแหละ ก็นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ได้แล้วของเอิร์ธเป็นชา เอ้ย เป็นพีชสมูทตี้ของแม่เป็นอะไร
ของแม่เป็นคาราเมลแมคคิอาโต้
นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวเรา ไปถ่ายรูปกันนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แฟชั่นนะคะทุกคนว่า Fashion Island นะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนมาเดินเล่นก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันตอนเย็น แล้วก็ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เยอะมากก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเดินเล่นแล้วก็ดูว่า เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนั่นแหละ เอิร์ธได้ของขวัญชิ้นแรกแล้วนะคะ ก็คือเสื้อยืด oversize Fila นะคะลด 30% เหลือประมาณ 690 บาทอ้ายน่ารักจังเลย จริงๆอยากได้เสื้อ BTS แต่ว่ามันไม่มีลายที่เอิร์ธอยากได้นะคะ ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อ นี่เราก็กำลังจะไปขึ้นรถแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกันแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าแม่ก็คือบอกว่าจะเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่ข้างหลัง เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยไอ้แก ซึ่งแม่ไม่บอกว่าอะไรนะ ให้เราเดินนำหน้ามา เพราะว่าเขาจะจัดการเรื่องเซอร์ไพรส์ของเขาอยู่ ซึ่ง เราเองก็ตื่นเต้นนะทุกคน เดี๋ยวก็ไปดูที่ร้านกันเลย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนคะ คือเรากับแม่มากันสอง Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เมื่อกี้นะคะทุกคนเราก็ได้เค้กก้อนนี้มาน่ารักมาก แล้วก็มี guest นะคะ special guest ก็คือเพื่อน แล้วก็มียายอยู่ข้างหลัง น่ารักมากทุกคน น่ารักมาก นี่เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านกัน ก็อันนี้ก็ได้เค้กมาทั้งหมด1ก้อน แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็ ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน แล้วก็แม่บอกว่า ของขวัญวันเกิดของเราอ่ะ อยู่ในห้องเรา ซึ่งแม่บอกว่ามันอยู่มานานแล้ว แล้วนี่ก็คือไม่รู้ แล้วแบบว่าคือเค้กอะทุกคนมันจะมีแบบแท่ง ปักขึ้นมาใช่ไหม แล้วแม่เราก็เขียนคำใบ้ข้างหลังว่า กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ นั่นคือคำใบ้ แล้วแม่ก็บอกว่า ของอ่ะมันเกี่ยวกับคำใบ้ที่ว่ากีฬากีฬาคือยาวิเศษ แล้วแม่บอกว่ามันอยู่ในห้องเรา
Much, much, much later.
มาทุกคนเรามานั่งคุยกัน คือถ้าสรุปแล้วนะคะ ของขวัญวันเกิดที่เราได้ในวันนี้ก็คือเงินทั้งหมด 3,000 บาท กีฬากีฬาคือยาวิเศษก็ไขปริศนาก็คือกล่องฟิลล่ากล่องรองเท้าฟิลล่าที่เราเก็บของไว้ ก็ กลายเป็น JK Blue อันนี้มานะคะ ซึ่งจริงๆก็คือจองวอน Blue นั่นแหละ ก็เลยไปเปิดกล่องอันนั้น พอกล่องนั้นปุ๊บนะคะ ก็เป็นโน้ตหนุ่มหน้ามนคนหลายใจนะคะ แล้วจากนั้นก็ ไปอันนู้นไปเปิดหนุ่มหน้ามนคนหลายใจก็คือจองกุกตรงนี้ แล้วก็ ยังไงต่อ แล้วก็อันนี้ใช่ปะ รักแม่แรงๆหนึ่งทีใช่แล้วก็มีปริศนาอยู่ที่ตัวน้องจองวอน
อืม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 
แล้วก็กลายเป็น Open Line นะจ๊ะ แล้วก็เห็นของขวัญวันเกิด
ยากไหมยากไหม
ไม่ยากแต่ตอนแรกคิดว่ามันเป็นของเป็นชิ้น
อ่ะวันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด กี่ หมดยังเนี่ยหมดยัง
ยังไม่หมดเหรอ
หมดหรือยังวันเนี้ย
ยังไม่หมดเหรอ
หมดหรือยัง
ยังไม่หมดเหรอ
หมดแล้วมั้งหมดเถอะ <laughs> หมดเถอะ
<laughs>
ทั้งหมดวันนี้คืออ่านไหนสรุปตั้งแต่เช้าสิลูก
สรุปนะคะ วันนี้ตอนเช้าเราก็ไปวัด Rama IX เสร็จปุ๊บเราก็ไปคาเฟ่นะจ๊ะ ไปกินน้ำ แล้วจากนั้นก็
ที่อร่อยมาก
<laughs> แล้วก็ไปแฟชั่น
เดินอยู่ประมาณ4
ซึ่ง
ชั่วโมง เพื่อถ่วงเวลา
<laughs> ก็ได้ของนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ได้เสื้อฟิลล่ามาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็ไปกินข้าวกัน แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เป็นเค้ก แล้วก็เป็น
เค้กสวยไหม
สวย
จริงๆแล้วสวยไหม
สวยสวย แล้วก็ไม่คือไม่คิดว่าจะเป็นเค้ก จริงๆ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นเค้ก คิดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บป้าเปิ้ล
แต่มันธรรมดาไม่ได้ไง พอมันเป็นเค้กแล้วมันก็ธรรมดาไม่ได้นะ
ก็ คิดว่าตอนแรกคือคิดว่าอาจจะเป็นป้าเปิ้ลกับยายโผล่มาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
แต่ไม่คิดว่าจะมีเค้กด้วย แล้วก็
อืมแล้วก็สวยด้วยหรือเปล่า
สวยสวย แล้วก็แบบมีลูกโป่งแบบโอ้โห มันแบบว่าพอปเต็มมากอะทุกคน
เอ๊ะแต่วันนี้เรายังมีอีกรอบหนึ่งใช่ไหมตอนคลอดจริงๆใช่ไหมเวลาคลอด
ใช่ ใช่ คือเอิร์ธเกิดตอน 5:05 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนั้นเราจะมาเป่าเค้กกัน เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเซอร์ไพรส์เค้กในร้านก็คือว่าไม่ได้อธิษฐาน
ชุลมุนนิด
<laughs> มันงงมากเพราะว่าลูกโป่งฟีบ <laughs> ก็เลยแบบว่างงแล้วก็โอเคแล้วก็รีบเป่า
โป่งโดนเทียน
รีบเป่า ก็เลยไม่ได้อธิษฐานเลย ก็เดี๋ยวจะมาเป่าเค้กกันอีกทีหนึ่งตอน 5:05 เป๊ะๆเลย
อืม เดี๋ยวเรามาประดิษฐ์ลูกโป่งใหม่เนาะ
มันประดิษฐ์ได้เหรอ
ลูกโป่งไฟใหม่ได้ดิ
โอเค นั่นแหละค่ะ
อืม โอเคเจอกัน
ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคน 5 ทุ่มตรงเหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะถึงเวลาเกิดของเราแล้ว เราจะให้ทุกคนพรีวิวเค้กกันก่อนนะคะ ก็นี่ 15 ด้วย ก็คือจะอายุครบ 15 แล้ว ก็คือไม่อยากยกมากเลย เดี๋ยวมันไหลลงไปนะคะ นี่เป็นเค้กที่เราได้มาในคลิป pre birthday ของเรานะคะ แล้วก็ลูกโป่งไฟที่ตอนนั้นมันพัง แล้วก็เราซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ รอแป๊บหนึ่ง Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to me.
15 แล้วนางสาว
15 แล้ว
Napatt
นางสาว Napatt วรว
เฮ้
งศ์ ก็นี่แหละค่ะทุกคน สิ้นสุดวันเกิดเอิร์ธอย่างเป็นทางการนะคะ ก็วันเกิดปีที่ 15 นี้เอิร์ธก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่เห็นน้ำตกอ่ะวัน เอ๊ะ วันนี้วันเกิดลูกสาวค่ะ ปีนี้เป็นนางสาวแล้ว อายุครบ 15 ปีหน้าเธอก็จะออกไปแตะขอบฟ้าแล้ว
<laughs>
ปีหน้าเราก็คงไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้ ฉลองวันเกิดกันใช่ไหม เธอต้องไปฉลองกับเพื่อนแล้ว ปีนี้ก็เลยอยู่กับแม่ ทีนี้ก็ มี อะไรนิดหน่อย เย็นๆนะ เย็นๆ เย็นๆ ติดตามนะคะ ว่าเย็นๆเราจะเจออะไรกันเนาะ
โอเคค่ะ โอ๊ยตื่นเต้น <laughs> คาดหวังนะคาดหวัง